เอาตัวนี้พร้อมส่งนะครับ ปลายทางจังหวัดอุดรธานีใส่กับวีโก้นะ เอ่อวีโก้ลูกค้าบอกว่ากันชนเดิมมันชำรุดเสียหายแล้วช่างบี้อยากได้ตัวนี้ไปใส่แทนเลย บอกได้เลยนะครับ ลูกค้าสั่งไว้ตอนที่สั่งอะของยังไม่มี เราก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลูกค้า ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราจะทักไปบอกให้โอนเงินนะ ตัวนี้ลูกค้าก็โอนนะ สี่พันห้าร้อย ส่งฟรี การันตีแม่มดซิ่งแบบนี้นะครับ บ้านหูลากจูงช่างบี้ ตัวนี้ ตัวนี้หน้าร้านเป็นลูกค้าเก่า เป็นลูกค้าเก่านะ เราแถมขาปลั๊กไฟไปด้วย ถ้าเกิดท่านท่านใช้ปลั๊กไฟหรือใช้ระบบไฟกับกับพ่วงลากนะ เราจะแถมไปให้แบบนี้ ถ้าท่านที่ไม่ได้ใช้เอาไปลากสาลี่บ้านนอกเราก็ไม่แถมนะ อ่า ตัวนี้มาหน้าร้านสตาร์ด้าสตาร์ด้านี่เราบอกเลยตรงรุ่น ขานี่ตรงรุ่นนะ อ้อม อ้อมมาใต้สเกิร์ตแบบนี้นะ ลูกค้านี่ก็ลูกค้าเก่า เคยเอาป้ายแดงมาติดเอ่อมิตซูบิชิตัวใหม่นะ ตัวใหม่ล่าสัตว์นะ เอ้ย ล่าสุด <laughs> เป็นตัวล่าสุดเลยนะ เอามาติดไปคันหนึ่งแล้ว ตัวเนี้ยให้ลูกน้องเข้ามากำลังให้ทีมงานเข้ามา บอกว่าออกไปแล้วช่างบี้ บอกรอเลย สินค้าก็ทำเสร็จแล้วเมื่อวานนี้พ่นสีไว้เมื่อวานนี้เดี๋ยวติดตั้งให้ ติดตั้งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะตัวเนี้ย สินค้ามีทำแล้วยังไม่ได้เข้าที่เลย ขายทยอยขายออกไปจะหมดอยู่แล้ว ดูนะตัวนี้เหลือตัวเดียวเนี่ย ทำไว้สิบตัวเหลือตัวเดียว นอกนั้นเป็นปากลำโพงหมดเลยนะ ปากลำโพงเนี่ยจะออกช้านิดนึง เพราะว่าเป็นงานสวยงาม บางท่านเอาไปใช้งานจริงก็จะสั่งตัวนี้กัน เลี้ยวไม่ติดช่างบี้ ปากลำโพงเนี่ยเวลาเลี้ยวมันจะติด อ่าสำหรับลูกค้าที่ชอบความสวยงามนะ ไม่ดูไม่เดเดินไม่เตะนะ สั่งได้ แล้วก็เป็นไม่มีของให้ดูเลยของขายหมด เอ่อคานลากแบบซ่อนคานนะ ถอดหัวได้นะ เราก็มีติดตามช่างบี้กดเข้าไปดูรูปภาพนะ เยอะแยะมากมายมีมี มีผลงานแล้วนะ เยอะแยะมากมายเลย ทั้งสวยงามทั้งใช้ได้ทั้งงานโหดมีทุกแบบ สินค้าเราเราบอกนะว่ามีทุกแบบเนี่ย แบบซ่อนคานนะ มีนะ ซ่อนคานถอดหัวได้ ตัวนี้นะ ลากเรือ ลากเรือเป็นตัวนี้ ทรง เอ เอาทรง เอ เป็นตัวนี้ คอเทเลอร์ โอ้ สินค้าหลายอย่าง ลองเข้ามาดูก่อน <laughs> ตัวนี้ทรง เอ ทรง เอ ก็ขายดี สั่งเหล็กมาเท่าไหร่ก็หมด เอ่อโรงกลึงบอกว่าช่างบี้ทำสต็อกไว้เลย เราก็อยากจะทำสต็อกไว้นะ แต่มันสต็อกไม่ได้ มันขายหมดตลอด เราทำสต็อกไว้พอทำเสร็จก็เอาตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่งไม่มีสต็อก ตัวนี้มีสต็อกแล้ว มีมีสองไซส์นะ ไซส์ธรรมดากับไซส์จัมโบ้ ธรรมดาได้ถึงเจ็ดตัน จัมโบ้ได้ถึงสิบตันนะ เราบอกเลยขานี่มีทุกรุ่น อยากได้รุ่นไหน แต่เราบอกเลยว่าแพงงานเลเซอร์นะ ท่านสู้ราคาเราส่งให้เลย เผลอๆมีของแถม ช่างบี้ชอบแถม มีมีของ อยากได้แบบไหน ทักมาสอบถามได้เลยครับ